สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของบริษัทสุเรียนให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ ก็คือตัว
เจ้า
Nutri Plus Nutri Plus นะคะ ใน 1 ถุงเราจะมีบรรจุข้างในอยู่ 12 ซองนะคะ เป็นซองเล็กแบบนี้ ใน Nutri Plus มีส่วนผสมหลักคือข้าวโอ๊ต ข้าวโพด ข้าวกล้อง ข้าวสาลี และตัวไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหาร ในข้าวโอ๊ตจะช่วยขับคอเลสเตอรอลออกจากร่างกายของเราและช่วยให้เราอิ่ม ดังนั้นจึงช่วยให้เราไม่หิวง่าย ในตัวข้าวโพดจะมีสารฟอสฟอรัสที่มีประโยชน์ในการเสริมสร้างกระดูก บำรุงสมอง ประสาท และกล้ามเนื้อ ในข้าวกล้องจะมีวิตามิน เกลือแร่ และสารอาหารมากกว่า 20 ชนิด จึงช่วยได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่มีอาการโรคเหน็บชา โลหิตจาง ท้องผูก เป็นนิ่วในปัสสาวะ ชามือชาเท้า หรือเป็นตะคริว ในข้าวสาลีจะมีวิตามิน B6 ช่วยลดอาการแพ้ท้อง และช่วยบำรุงผิว สำหรับผู้ที่แพ้ท้อง การทาน Nutri Plus จะช่วยได้เป็นอย่างยิ่ง ตัวไฟเบอร์จะมีเส้นใยสารอาหารสูง ซึ่งมากด้วยคุณค่าทางอาหาร จึงทำให้ร่างกายของเราได้รับอาหารครบ 5 หมู่ Nutri Plus ทั้งเด็กและผู้ใหญ่และวัยทำงานสามารถทานได้ สำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถติดต่อมาหาเรา หรือว่าผู้ที่แชร์วิดีโอของเราไปนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะจะเป็นการชง ซึ่งเราสามารถชงง่ายๆโดยการเตรียมน้ำร้อน หรือน้ำอุ่นมาก็ได้นะคะ เราจะฉีกซอง เพราะว่าซองมันจะออกแบบมาในรูปแบบที่ฉีกง่าย เราสามารถฉีกได้เลย ค่ะ ก็เทเข้าไปในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ และเราก็คน สำหรับบางคนนะคะที่ไม่มีน้ำร้อนเราหรือว่าน้ำอุ่นเราก็สามารถที่จะใช้น้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ โดยการที่เรา สามารถพกขวดน้ำหรือ Nutri Plus ไปกับเราได้ตลอดเวลา และเมื่อที่เรารู้สึกว่าหิวเราก็สามารถทานได้เพราะว่า Nutri Plus ออกแบบมาแบบเราสามารถพกพาไปได้ง่ายๆนะคะ แต่ท่านใดที่แบบรีบนะคะแล้วเราชงด้วยน้ำร้อนเราสามารถเติมน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาให้อุ่นแล้วเราสามารถทานได้เลย ค่ะ Nutri Plus จะช่วยทำให้เราอิ่มท้องได้นานและ ทำให้เราได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ เห็นไหมคะ ชงง่ายๆแค่นี้แล้วก็รสชาติแล้วก็ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ค่ะ Nutri Plus ก็ชงง่ายๆแค่นี้เอง ไม่ยุ่งยากเลย เราสามารถพกพาไปได้ทุกที่ที่เราต้องการนะคะ ใน1ซองทำให้เราอิ่มท้องอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ